ก็จะได้เรียนเชิญนะครับท่านนายกเหล่ากาชาดจังหวัดสระบุรีพร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการนะครับได้พื้นฐานนะครับ บนพื้นฐานความเท่าเทียมบนพื้นฐานนะครับครอบครัว
ร่วมในการขับเคลื่อนสังคม และประเทศชาติร่วมรณรงค์ให้มีการปฏิบัติต่อสตรีอย่างเท่าเทียม รวมทั้งเชิดชูเกียรติแก่สตรีที่ได้ทำคุณประโยชน์แก่ส่วนรวม ประเทศไทยให้ความสำคัญกับการเสริมสร้างบทบาทสตรี โดยในปีนี้กำหนดแนวคิด บนพื้นฐานครอบครัวที่อบอุ่น เพื่อสร้างความตระหนักและการรับรู้ของสังคมส่วนรวมว่า สตรีทุกคนควรได้รับการส่งเสริมสนับสนุนและพัฒนาตั้งแต่วัยเยาว์ ทั้งการได้รับการศึกษา การประกอบสัมมาชีพการได้รับสิทธิและสวัสดิการต่างๆซึ่งเป็นพื้นฐานสำคัญที่จะช่วยยกระดับคุณภาพชีวิตเคารพมีเกียรติและคุณค่าความเป็นสตรี เรามีกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีสู่ความเจริญมีสุขภาพกายสุขภาพใจแข็งแรงสมบูรณ์ และสัมฤทธิ์ผลในสิ่งที่พึงปรารถนาทุกประการ
เพราะเรานั้นเท่ากัน ดิฉันเชื่อมั่นค่ะว่าครอบครัวคือพื้นฐานสำคัญในการหล่อหลอมและขัดเกลาสมาชิกในครอบครัวให้เป็นบุคคลที่มีคุณภาพ มีความรับผิดชอบ และเติบโตเป็นทรัพยากรบุคคลที่สำคัญในการพัฒนาสังคมและประเทศชาติ
ให้กับชุดการแสดงของเราด้วยนะครับโดยการนำของครู
เหล่ากาชาดท่านหัวหน้าส่วนราชการ ท่านภาคีเครือข่าย และก็สื่อมวลชนทุกท่านค่ะ ดิฉันในนามตัวแทนของกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ ก็ในนามการจัดงานในวันนี้นะคะ ก็ต้องขอต้อนรับทุกท่านด้วยความยินดียิ่งนะคะ ในส่วนของกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดนะคะ ซึ่งจังหวัดสระบุรีของเรานะคะ มีตัวแทนหน่วยงานนะคะสิบหน่วยงานนะคะ คือหน่วยงานศูนย์สถานบ้านนิคมค่ะ และก็วันนี้นะคะเราก็ได้รวมพลังสตรีทุกคนนะคะ เพื่อมารวมพลังในการที่จะเป็นเครือข่ายร่วมกันค่ะ งานในวันนี้นะคะถ้าจะเกิดขึ้นไม่ได้เนื่องจากว่าเราต้องร่วมบูรณาการกับหน่วยงานต่างๆนะคะ ก็ในโอกาสนี้ในนามที่ฉันเป็นตัวแทนของกระทรวงการพัฒนาสังคมนะคะ และก็เป็นตัวแทนสตรีนะคะ ก็ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่เรียนเชิญท่านคณะกรรมการพัฒนาสตรีจังหวัดสระบุรีนะคะ กล่าวรายงานการจัดงานวันสตรีสากลประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ ขอเรียนเชิญค่ะ
สระบุรี หัวหน้าส่วนราชการ สมาคม องค์กรสตรี ภาคเอกชน ภาคประชาชนสังคม สภาเด็กและเยาวชนและสื่อมวลชน ดิฉัน นางภูริชยาบุญน้อม รองประธานคณะกรรมการพัฒนาสตรี จังหวัดสระบุรี ขอขอบคุณท่านผู้ว่าราชการจังหวัดสระบุรี เป็นอย่างสูงที่ให้เกียรติมาเป็นประธานในพิธีเปิดโครงการวันสตรีสากล และสมัชชาสตรีจังหวัดสระบุรี ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ในวันนี้ จากมติขององค์กรสหประชาชาติเป็นวันสตรีสากล โดยได้เชิญชวนให้ทุกจังหวัดจัดงานวันสตรีสากลในทุกปี เพื่อกระตุ้นให้สังคมได้ตระหนักถึงศักยภาพและสิทธิมนุษยชนของสตรี ส่งเสริมความเข้าใจต่อสตรีและสถาบันครอบครัว รวมถึงการคุ้มครองพิทักษ์สิทธิสตรี การส่งเสริมความเสมอภาคระหว่างเพศ การตระหนักถึงคุณค่าและความสำคัญปฏิบัติต่อสตรีทุกช่วงวัย โดยเคารพเกียรติศักดิ์ศรี คุณค่าของความเป็นสตรี งานวันสตรีสากลและสมัชชาสตรีจังหวัดสระบุรีประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ในครั้งนี้ มีวัตถุประสงค์ดังนี้ หนึ่ง เพื่อกระตุ้นให้ทุกภาคส่วนสากล สนับสนุนและร่วมกับภาคีเครือข่ายจัดกิจกรรมที่เนื่องในวันโอกาส วันสตรีสากล สอง คติของสังคมให้คำนึงถึงศักดิ์ศรีพิทักษ์สิทธิสตรีและส่งเสริมความ สาม เพื่อรับฟังความคิดเห็นข้อเสนอแนะและส่งเสริมให้มีการแลกเปลี่ยนเรียนรู้และให้ความสำคัญกับการมีส่วนร่วมของทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้องในการดำเนินงานด้านสตรีนำนโยบายมาตรการและแนวทางในการส่งเสริมและพัฒนาศักยภาพสตรีตลอดจนการส่งเสริมความเสมอภาคระหว่างเพศ โดยมีการโดยมีกลุ่มเป้าหมายการทุกทุกส่วนราชการเหล่ากาชาดจังหวัดสระบุรี สมาคม ชมรม องค์กรชุมชน ผู้นำองค์กรสตรี หน่วยงานภาครัฐ องค์การบริหารส่วนท้องถิ่นสังคม สภาเด็กและเยาวชน และประชาชนทั่วไป จำนวน หนึ่งร้อยห้าสิบ คนของจังหวัดสระบุรี การมอบเกียรติบัตรแก่ผู้นำสตรีระดับดีเด่นและระดับดีจังหวัดสระบุรี การสนับสนุนงบประมาณเพื่อขับเคลื่อนงานด้านสตรีและครอบครัวการสรุปประเด็นประเด็น มตินี้ได้เวลาอันสมควรแล้ว ดิฉันขอเรียนเชิญท่านผู้ว่าราชการจังหวัดสระบุรีกล่าวเปิดโครงการวันสตรีสากลและสมัชชาสตรีจังหวัดสระบุรีประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ต่อไปขอเรียนเชิญค่ะ
องค์กรสตรี ภาคเอกชนนะครับ ภาคประชาสังคม สภาเด็กเยาวชนและสื่อมวลชนทุกท่านนะครับ ก็อย่างที่ทางท่าน รองประธานคณะกรรมการพัฒนาสตรีจังหวัดสระบุรีได้กล่าวรายงานคนและสมัชชาสตรีจังหวัดสระบุรีประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ก็จะเห็นได้ว่า บทบาทของสตรีปัจจุบันนี้มีบทบาทสำคัญมากในหลายมิตินะครับ โดยโดยส่วนตัวก็ ตั้งแต่รับราชการมาไม่ว่าจะเป็นปลัดอำเภอจนถึงวันนี้นะครับ โดยเฉพาะช่วงที่เป็นนายอำเภอก็มีโอกาสได้ร่วมงานกับสตรีเป็นจำนวนมาก ต้องใช้คำว่าเป็นจำนวนมาก เพราะไปเป็นนะครับนายอำเภอที่หนองแซง วันนั้นก็ส่วนใหญ่นะครับ ผู้ใหญ่บ้านแล้วก็ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านก็จะเป็นสตรีทั้งสิ้นนะครับ ยกตัวอย่างวันนั้นที่ผมอยู่อย่างน้อยๆกำนันก็ อย่างน้อยพี่หมูก็คนหนึ่งละนะแล้วก็ กำนันติขณะที่บางส่วนนะครับ ถ้าผมจำไม่ผิดณขณะนั้นเนี่ย หลายท่านก็ต้องให้เครดิต ถ้าผมจำไม่ผิดท่านเป็นอดีตนายกที่ป๊อกแป๊กนะครับพี่อ้วน นะครับ ก็เป็นกลไกบทบาทสำคัญในการช่วยป้องกันวิกฤตแก้ไขปัญหาในพื้นที่นั้นได้อย่างดี นี่ก็เป็นสิ่งที่ผมได้เคยร่วมงานกับ ทาง ที่จังหวัดสระบุรีนะครับกับทางทีมสตรี ในขณะเดียวกันเช่นกันครับ เมื่อครั้งไปดำรงตำแหน่งเป็นรองผู้ว่าเป็นผู้ว่าที่นครนายกงานร่วมกับผมเนี่ยเช่นทาง ถ้าผมยกตัวอย่างเช่นนายกอังกฤษศรีจุฬาเนี่ยก็ทำงานเรื่องของการ พัฒนาแก้ไขปัญหาในพื้นที่นะครับอันนั้นก็เป็นบทบาทที่ เล่าสู่กันฟังที่นครนายก ไปเชียงรายยิ่งแล้วใหญ่ครับท่าน ก็ส่วนใหญ่ก็สตรีภาคเหนือก็จะมีความเข้มแข็ง มีความอ่อนช้อยญาติทางเหนือให้หัดใจเย็นบ้างท่านรองอะไรเงี้ยนะครับ และที่นู่นก็ น้ำใสใจใจส่วนใหญ่ก็จะเป็นบทบาทสตรีนะครับ สสผู้หญิงที่นู่นส่วนจังหวัดก็มีแต่สตรี ก็ทำงานได้เข้มแข็งโดยเฉพาะเรื่องของการพัฒนาการศึกษานะครับ เรื่องของการพัฒนารักษาสุขภาพ แล้วก็มีโอกาสได้สนทนาแล้วก็ให้ข้อแนะนำท่านในเรื่องของการพัฒนาคุณภาพชีวิตนะครับของประชาชนก็ยังพบยกตัวอย่างเช่นท่านรองประธานก็คุ้นเคยกันสมัยเป็นเสาให้ หนองแซงใช่ไหมเอาเรือไปช่วยที่ท่านเป็นท่าน นายกอบตนะครับ แล้วก็อีกหลายเวทีนะครับที่มาทำงานร่วมกัน และสิ่งหนึ่งสำคัญก็คือเหมือนที่วันนี้ธีมของเรื่องนี้ก็คือเป็นการเสริมพลังพลังของสตรีแล้วก็เด็กในเรื่องของการขจัดความยากจนนะครับ ที่สำคัญก็มีส่วนในเรื่องของการส่วนร่วมต่างๆบุหรี่ไฟฟ้า จากที่ผม ได้คลุกคลีแล้วก็ได้รับทราบข้อมูลเนี่ยเป็นที่น่าตกใจ เพราะคนที่เข้าไปมีส่วนไม่ใช่มีส่วนเสพ เป็นผู้หญิงเยอะ แล้วก็เป็นเด็กเยาวชน นะครับดังเป็นข่าวที่เมื่ออันตรายกับเด็กและเยาวชน ผู้ใหญ่ผมไม่ค่อยสนใจหรอก เพราะลงทุนมาเยอะแล้วสูบไปก็ว่ากันไป แต่เราเห็นเยาวชนมาสูบบุหรี่ไฟฟ้ามันมันมันไม่ดีนะครับก็ฝากท่านฐานะที่เป็นแม่ด้วยนะครับ แล้วก็พลังสตรีก็ช่วยในเรื่องนี้แล้วกัน ผมเพิ่ม นักเพลงนายกพุทธบาทนะครับ เขาจะมีงานปีนี้จังหวัดได้งบประมาณในเรื่องของย้อนรอยพุทธบาทเพลงเบสิกพื้นฐานท่านไปหัดรำได้เลยครับ พื้นฐานเบสิกของเราคืออะไรนะครับ
ตำบลบ้านยางครับองค์การบริหารส่วนตำบลดอนทององค์การบริหารส่วนตำบลสองคอนครับโรงเรียนวัดสุนทริกาวาสครับครอบครัวต่อไปครับขอเสียงปรบมือให้กับทั้งสิบสองพื้นที่ด้วยครับ ครับท่านที่หกครับท่านประชาสัมพันธ์จังหวัดสระบุรีครับท่านธีรชัยมงคลทองครับท่านที่แปดท่านแรงงานจังหวัดสระบุรีรับมอบรางวัลนะครับสตรีดีเด่นนะครับทั้งหมดเก้าสองนางรัตนากองจุ้ยครับสตรีดีเด่นด้านการพัฒนาชุมชนครับท่านที่สามชมท่านชมพูนุชนะครับปัญญากาวินนะครับผู้นำสตรีดีเด่นครับท่านที่สี่ท่านสุมาลีครับเท่าบุญพานิสาครับคนหารครับครูสตรีดีเด่นโรงเรียนวัดสุนทริกาวาสครับคนที่แปดครับ คุณพิมมาดาครับพรมลอยครับ ดีเด่นจังหวัดสระบุรีครับขออนุญาตกราบเรียนเชิญทั้งเก้าท่านรับมอบเกียรติบัตรกับท่านผู้ว่าและแขกผู้มีเกียรติครับ นายกเหล่ากาชาดจังหวัดสระบุรีครับและในลำดับนี้ขออนุญาตกราบเรียนเชิญท่านนายกท่านท่านนายกท่าน ผู้บริหารนะครับสตรีดีเด่นนะครับในลำดับนี้จะขออนุญาตกลับการ จัดงานนะครับวันสตรีสากลและสมัชชาครอบสมัชชาสตรีก็ถือว่าเป็นการแสดงพลัง มาจัดจำหน่ายนะครับซึ่งเป็นสินค้าที่ได้รับรางวัลกับเรานะครับก็ ในส่วนของสถานที่ของคนแรงงานที่มากกว่า แล้วก็ หลากหลายผลิตภัณฑ์ด้วยกันนะครับซึ่งนะครับท่านผู้ว่าราชการจังหวัดสระบุรีของเรานะครับก็จะเดินเยี่ยมของเราเองนะครับบูธของคนพิการนะครับก็นำมาจัดจำหน่ายครับเป็นสินค้าเกี่ยวกับคนพิการนะครับก็จะมี ผมจะให้ทุกท่านนะครับได้เก็บภาพความประทับใจกันอีกสักครู่หนึ่ง
เอามามามารวมมาเป็นเท่าไหร่คะ
ของเราท่านนะครับมีความเข้มแข็งแล้วก็มีความสามารถเป็นอย่างยิ่งเลยนะครับในฐานะที่ท่านผู้ว่าครับอย่าลืมนะครับประเด็นที่ท่านเอาไปแล้วท่านมีประเด็นเดี๋ยวเราแจกกันให้นะครับทั้งหมดสี่ประเด็นด้วยกัน แล้วก็มันจะเป็น โซนที่สามนะครับก็จะเป็น ควรมีนะครับเพิ่มเติมแล้วก็เป็นผ้าที่เนื้อผ้า
โชว์เลยค่ะค่ะโชว์โชว์ผ้าเลยค่ะ
ราคาที่แบบว่าสู้
ว่าหนูได้สวย ได้สวยนี่เอง จับได้ถูกมาก ได้สวยนี่เองพันห้า ตายแล้ว เอ ที เอ็ม ไม่ยอม
นางนาการเจริญมาโคตรครับรองประธานของเรื่องจังหวัดสระบุรีครับได้ร่วมแลกเปลี่ยน
นะครับ แล้วหลังจากนั้นนะครับเราก็จะมีท่านที่อยู่ในที่นะครับเมื่อใครท่านพัฒนาสังคมก็จะ นำเสนอวิทยาด้านแล้วก็ขึ้นตามมานะครับวันนี้นะครับผมนะครับสถาวัฒน์พิทยาครับอุดมนะครับก็จะขออนุญาตในการการนำเสนอ สี่ประเด็นนะครับตามกติกา ในช่วงแรกนะครับให้แนะนำตัวนะครับให้เรารู้จักสระบุรีดีขึ้นอย่างไรนะครับจะขอ
สตรี ดิฉัน นางเฉลิมเรือง ตำแหน่งพัน เอ่อพุ่มพันพยนต์ ของอำเภอเสาไห้และเป็น
อะไรทอง
หมดหน้าร้านไวๆ
คือมันจะหมดเพราะคนอื่นหยิบเนี่ย
โอเคค่ะ สวัสดีค่ะ อันนี้มาจากแบรนด์เรือบุญนะคะ เราขอแนะนำเลยตัว จุดกำเนิดแบรนด์เนาะนี่ค่ะยาดมดอกไม้ ก็จะมีหลายสูตรด้วยนะคะนะคะโดยตัวยาดมตัวนี้ จะเป็นทำจากดอกไม้ไทยค่ะ ก็จะมีสูตรหลับสบาย สูตรคลายเครียดนะคะ แล้วก็สูตรแก้ง่วงเลย ถ้าใครทำงานขับรถได้แนะนำเลยตัวนี้นะคะ ต่อมาเนี่ยก็จะมีไฮไลท์อีกตัวหนึ่งเลยค่ะ ตัวเป็นน้ำมันเย็นดอกไม้นะคะ น้ำมันเย็นดอกไม้เนี่ยถ้าสาวๆออฟฟิศคนเมืองนะคะทำงานออฟฟิศแนะนำเลย ปวดหัวปวดไมเกรนใช้ครั้งละหยดเดียวเท่านั้น เย็นได้ถึง สามสิบ นาทีเลยนะคะ มีฤทธิ์ในการคลายกล้ามเนื้อด้วย ตัวนี้จะมี สอง ขนาดด้วยกันนะคะ คือไซส์เล็ก หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า ไซส์ใหญ่ สองร้อยเก้าสิบเก้า ค่ะ ก็คืออันนี้สามารถใช้ตอนก่อนนอนก็ได้ ถ้าคุณมีปัญหาเรื่องนอนไม่ค่อยหลับหลับไม่สนิทใช้ก่อนนอนได้ด้วยเลยนะคะสำหรับตัวนี้
ในประเด็นที่เกี่ยวข้อง
ก็จะเป็น
ซึ่งปัญหาใน ในของเราในปัจจุบันนี้
ก้านหอมนะคะ ตัวนี้จะเป็นก้านหอมสามสูตรด้วยกันค่ะ
ก็จะเป็นในเรื่องของ สังคม
จะมีสูตรคลายเครียดนะคะ จากดอกไม้ชาววังค่ะ
การเมือง
สูตรแรงบันดาลใจนะคะ
วัฒนธรรม นะคะ
จะกลิ่นดอกไม้ปาร์ตี้น้ำชาแล้วก็สูตรคนที่นอนไม่หลับเป็นภูมิแพ้ก็จะนำนะคะ
ซึ่งในหน้าที่ เราคนในชุมชนอยู่เนี่ยเป็นทั้ง
มีเซตที่ตั้งในห้องแบบนี้เลย แล้วก็
เป็น
รุ่นที่เป็นแบบพกพา
พ่อ เป็นแม่
ก็จะมีแบบนี้นะคะสำหรับคนที่อยากจะไปฉีดในรถในหมอนในห้องโดยที่ไม่ต้องใช้ก้านเลย
เป็นลูกเด็กเป็นคนชราคนพิการ
ก็อันนี้พกพาไปเที่ยวได้ด้วยนะคะ
ส่วนหนึ่งที่อยากจะเจาะ
จะมีสองรุ่นด้วยกัน
เลยนะคะเรื่องของ
แล้วล่าสุดเลยน้องใหม่ของเราค่ะนะคะ
ความเดือดร้อน
เป็นสเปรย์อโปจากสมุนไพรเนาะ
บางทีก็มีอาชีพทำงานเกษตร
ตัวสีเหลืองเนี่ยจะเป็นสูตรสบายเข่าคนที่แบบว่าเริ่มเจ็บเข่าแล้วเข่าดังก๊อบแก๊บแนะนำตัวนี้เลยใช้ฉีด
ผลผลิตที่ทำไปมันก็จะ ผลก็แรงแล้วไม่ตรงตามฤดูกาล
พอดีเข่าไม่ต้องนวดนะคะ
นะคะ
ต่อมาเนี่ยเป็นยุบแล้วหนอตัวนี้เหมาะกับคนออกกำลังกายค่ะวัยทำงานเลยออกกำลังกายเป็นรองช้ำหรือว่า
บางทีก็เป็นครอบครัวจะต้องโยกย้าย เพื่อรับจ้าง ไปตามโรงงานต่างๆแล้วก็ในเรื่องของการเลี้ยง
เดินมากอย่างเงี้ยนะคะ แนะนำเป็นตัวนี้ใช้ได้ดีมากเลยค่ะแล้วถัดไปก็จะเป็นลืมเก่าก็คือคนที่มี
ลูก ลูกหลานนะคะบางทีเนี่ยก็มี
อาการแพ้เหงื่อแพ้แดดบางทีเราออกกำลังกายแล้วเรายังไม่ได้อาบน้ำมันคันใช่ไหมคะหรือออกแดดร้อนๆแล้วคันใช้ตัวนี้ได้เลยแมลงกัดต่อยก็สามารถใช้ได้ค่ะ
มีลูก แล้วก็ละทิ้งไป ให้ปู่ย่าตายาย